งานไม่ใหญ่แน่นะวิกโอ้โห ลูกค้านะคะ ผมบางมากเลยนะคะ บางติดหนังหัวเลยนะคะ แล้วก็นะคะไม่รู้จะจับยังไงเนี่ยนะคะแต่นะคะเป็นลูกค้าประจำพี่หนิงนะคะ ลูกค้าบอกว่าพี่หนิงนะเป็นโรคยอดฮิตนะคะ แล้วผมหลุดร่วงแล้วบางมากแล้วอยากต่อนะคะ พี่หนิงก็เลยนะคะทำเทคนิคพิเศษนะคะ สังเกตนะ พี่หนิงจะจับผมแล้วก็หมุนแล้วก็ล็อกนะคะนะเลือกร้านนะคะที่ช่างมีประสบการณ์ในการต่อผมนะ1เราต้องจับผมหนานิดนึงนะคะ แล้วก็หมุนนะคะ ให้ล็อกให้ผมอยู่นะคะรับประกันเลยจะไม่หลุดร่วงแน่นอนนะคะนะเราจะช่วยลูกค้านะคะให้ผมหนาขึ้นนะคะนะต่อไปเถอะค่ะ คุณลูกค้าดีกว่าผมบาง ลูกค้าถามพี่หนิงว่าพี่หนิงคะต่อดีไหมผมบางจะเห็นปมไหมนะคะ ไม่เห็นหรอกค่ะคุณลูกค้าขาข้างบนยังยาวอยู่ สามารถต่อเสร็จแล้วก็ปิดได้นะคะ ดีกว่าเราไม่ต่อผมแล้วบางมากนะ เห็นหนังศีรษะเลยนะคะ พี่หนิงก็ใช้เทคนิคพิเศษเลย ต่อกิฟหรือต่อนาโนก็แล้วกันนะคะ แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกเอานะ พยายามต่อชิดชิดทีๆนะคะนะ อันนี้เป็นลูกค้าประจำพี่หนิงก็ทำสีไปด้วยทำไฮไลท์ไปด้วยนะคะ แล้วก็ต่อผมไปนะคะ พี่หนิงเลือกใช้นะคะไซส์25 นิ้วนะคะ2มัดนะคะ ต่อไล่ layer ไล่ระดับไปเป็นตัว V นะห่างโคนนะคะ แต่พี่หนิงใช้เทคนิคพิเศษก็คือเทคนิคพี่หนิงอิมมานะคะ ต่อผมนะคะต่อยากแต่ต่อได้นะคะ งานง่ายๆเนี่ยไม่เคยมาหาพี่หนิงนะคะ มาต่อผมกับพี่หนิงเลยเดี๋ยวพี่หนิงเสกให้ค่ะ ปั้งสวยเลยค่ะ เรื่องต่อผมไว้ใจพี่หนิงเลยค่ะ มีประสบการณ์แน่นอนมาต่อผมนะคะ ตอนนี้ลดราคาพิเศษด้วยทีเมนต์